ต่อกันอีกนะคะ วันหยุดเราก็จะโพสต์คลิปรัวๆเลยนะคะ เพราะเรามีเวลา ค่ะ อีกเจ็ดวันจะเกิดอะไรขึ้นกับพลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามา ขอให้เฉลยผ่านทางหน้าไพ่นะคะ ภายในเจ็ดวันนี้ เจ็ดวันนั้นใกล้นี้จะเกิดอะไรขึ้นกับพลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามา หากก้าวล่วงหรือผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ เลือกรับไปแต่พลังงานดีๆนะ ภายในเจ็ดวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับพลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามาชมคลิปนี้คะ แปดถ้วย จิ๊บขอ สามถึงห้า ใบนะคะ <coughs> เก้าดาบ แปดถ้วย เก้าดาบ เกิดอะไรขึ้นนะ แปด แปดไม้เท้า The Hangman The Temperance ใต้สำรับเป็นราชาถือเหรียญ ทุกคนดูราชาคนนี้ เดี๋ยวอันนี้คุยทีหลัง อ้าวร่วง <laughs> ไพ่ร่วงสักครู่นะคะ ต่อนะคะ ขออภัยค่ะ เมื่อสักครู่กด stop ไว้ไปเก็บไพ่ ราชาถือเหรียญร่วง ต่อนะคะ อืม แปดดาบ แปด เอ้ย แปดถ้วย แปดไม้เท้า เก้าดาบ Hangman Temperance มีคนนอนไม่หลับ ที่ผ่านมาปัญหารุมเร้ามีคนนอนไม่หลับ ใช่ไหม มีคนเครียด มีคนกังวล รู้สึกปัญหามันรุมเร้า แต่ว่าในปัญหาทุกคน มองดีๆนะ เห็นปัญหาสีดำรุมเร้าอยู่ใช่ไหมคะ แล้วอะไรที่อยู่ในปัญหา มันมักจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในปัญหาค่ะ มันจะมีอะไรซ่อนอยู่ในปัญหาเพื่อมาสอนเราให้เรียนรู้ ถ้าเรายอมรับสภาวะอารมณ์ของตัวเองได้ คือมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้อ่ะ มันเกิดขึ้นแล้ว ถ้าเราเปิดใจยอมรับสภาวะอารมณ์ของตัวเองได้ เราจะเห็นข้อดีที่ซ่อนอยู่ในปัญหา ในมืดมีสว่าง ในมืดมีสว่าง จิ๊บจะบอกว่ายังไงดีอ่ะ มัน ทุกปัญหามันมีทางออก อยู่ที่เราอ่ะมีสติ และนิ่งพอไหม แล้วขณะที่เจอปัญหาเราเลือกที่จะฟูมฟาย หรือเลือกที่จะนิ่ง ไพ่มันบอกเลยนะคะว่าเนี่ยปัญหารุมเร้ามากมาย มันมีอะไรซ่อนอยู่ มันมีบทเรียนอะไรซ่อนอยู่ในนั้นน่ะ หามันให้เจอค่ะ ถ้าเราวุ่นวายกับปัญหาเราไม่เจอแน่นอน แต่ถ้าเรากลับมานิ่ง กลับมาทบทวน และยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว แล้วยังไงต่อ มันพอจะมีทางแก้ทางออกไหม ให้เราใช้สติ นิ่ง กลับมานิ่ง ใช้สติอยู่กับตัวเอง เราอาจจะเจอทางออกนั้น มันอาจจะมีปิ๊งแวบมา โดยที่เราไม่ทันตั้งตัวก็ได้ค่ะ มันอาจจะเป็นสายสัญญาณที่แบบปิ๊งขึ้นมาเลยก็ได้นะคะ นี่ พอคุณค้นพบค้นเจอแล้วอ่ะ คุณดับสภาวะอารมณ์ ดับสภาวะอารมณ์ความเครียดนั้นได้แล้วอ่ะ คุณจะหันหลังเลย เดินไปแบบคูลๆเลย เดินไปแบบว่า เนี่ยมันมันมันมีแสงรออยู่ข้างหน้า คุณไม่เดินไปก็ไม่ใช่แล้ว ใช่ไหม คุณหันหลังให้อุปสรรคปัญหาแล้วคุณวางอารมณ์ทุกอย่างที่คุณรู้สึกท้อแท้รู้สึกเหนื่อย รู้สึกผิดหวัง รู้สึกเศร้า อะไรก็แล้วแต่ คุณวางอารมณ์ไว้ แล้วคุณ เดินไป คุณเห็นแสงสว่างอยู่ไกลริบหรี่แต่คุณก็เดินไป คุณมีความเชื่อ คุณมีความเชื่อว่า นั่นคือทางออก มันปิ๊ง ในความมืดใช่ไหมคะ แล้วมันมีแสง ริบหรี่นิดนึง สว่างมามันก็คือแสงอะ แล้วคุณก็เลือกที่จะเชื่อมัน แล้วคุณก็เดินไป คุณทำดีมากเลยนะคะ คุณวางปัญหาวางอารมณ์ลง แล้วคุณก็เดินไปข้างหน้าต่อ รวบรวมสมาธิ รวบรวมความกล้า รวบรวมกำลังทั้งหมดที่มี แล้วโฟกัส เป้าหมายใหม่ ที่มันชัดเจนที่มันสว่างไสว รวบรวมสมาธิ จริง คือมันทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมที่ผ่านมา มันเบื่อหน่าย มันเจอแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆวนลูปกลับมา ยิ่งอยากจะ ขว้างมันออกไป มันก็ยิ่งวกกลับมาเหมือนอะไรนะ เหมือนบูมเมอแรงเหรอ ยิ่งคุณเหวี่ยงออกไปไกลเท่าไหร่มันก็ยิ่งกลับเข้ามาหาคุณเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอคุณทำอะไรไม่ได้ คุณรู้สึกว่าคุณปล่อย คุณอยู่นิ่ง มันเป็นสภาวะของการหยุดนิ่ง แล้วพอคุณนิ่งอ่ะ คุณก็ได้แบบไอเดีย ได้ค้นพบตัวเอง ได้ค้นพบศักยภาพของตัวเอง ได้รู้ตัวตนภายในของตัวเอง ในระหว่างที่คุณนิ่งคุณทำอะไรไม่ได้เหมือนคุณได้กลับมาทบทวนตัวเอง แล้วคุณได้ค้นพบทางออกอ่ะ คนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้จะเข้าใจนะคะว่าตัวเองไปเจอสภาวะอารมณ์อะไรมา และตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนไหนอะไรยังไง คนที่เป็นเจ้าของคลิปเขาจะเข้าใจ เนี่ยค่ะ <coughs> แล้วมันก็เป็นการรักษาสมดุลในตัวของคุณเองนั่นแหละ คุณรู้ คุณรู้แล้ว คุณตื่นรู้แล้วว่าในมืดมีสว่าง คุณ balance ได้ คุณมีหยินมีหยางอยู่ในตัวเองอะ มีความเป็นหยินหยางอยู่ในตัวเองอะ รู้จักรักษาสมดุล ยอมรับการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น วางสภาสภาวะอารมณ์ของตัวเองลง เหมือนคุณนิ่ง เหมือนคุณเป็นคนใหม่ที่สว่างไสวขึ้นค่ะ จะเรียกว่าคนตื่นรู้ไหมเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปนี้อ่ะ ขนลุก แล้วดูสิ แล้ว แล้วจิ๊บก็ทำไพ่นี้ร่วงลงไปใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะ ก็คือราชาถือเหรียญ ตอนแรกจิ๊บจะพูดแค่ใบเดียวสำหรับใต้สำรับนะคะ จิ๊บจะพูดแค่ใบเดียว แต่ใบนี้ก็ร่วงลงไป <laughs> เขาก็จะจะบอกว่าเฮ้ยยังมีฉันอีกใบนะเธอ เธอจะพูดแค่ราชาถือเหรียญไม่ได้ คุณดูผู้ชายสองคนนี้ พลังงานที่เข้ามาอาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ แต่คุณดู ดูตัวตนแท้จริงของคุณสิ คุณเป็นคนอุดมสมบูรณ์นะ เป็นคนมีทรัพย์ เป็นคนมีหน้าที่การงาน เป็นคนที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ขี้ปะติ๋วอะ เออ คุณมีอะไรอะไรอะ คุณเป็นคนมีของ มี เขาเรียกว่าอะไรอะ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ ดูสิ เต็มพร้อมมากเลย น้อมรับไปนะคะ สำหรับพลังงานที่เข้ามา คุณแบบ เพอร์เฟกต์นะ นี่ จะมีการหยิบยื่นทรัพย์สินอะไรมาเพิ่มอีกมากมายเลยนะคะ ขอให้น้อมรับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ ยินดีด้วยกับผู้ที่ตื่นรู้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ